คลิปวิดีโอแค่32วินาที ถูกแชร์ทะลุ1 ล้านครั้งในไม่กี่ชั่วโมง ภาพในคลิปชัดเจนจนปฏิเสธไม่ได้ ตำรวจจราจรในเครื่องแบบเต็มยศตบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งกลางตลาดสด ต่อหน้าชาวบ้านนับสิบ เสียงในคลิปดังแสบหู มึงเป็นใคร มาสั่งสอนกู ที่นี่กูก็คือกฎหมาย ไม่มีใครได้ยินเสียงผู้หญิงตอบ มีแต่เสียงแม่ค้าร้อง โอ๊ยเบาวันและเสียงของอะไรบางอย่างตกกระแทกพื้นถาดปาท่องโก๋ร้อนนนทั้งถาด ใต้คลิปนั้น คอมเมนต์แตกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งด่าเละตำรวจเหี้ยใช้เครื่องแบบรีดไถคนจน อีกฝั่งพิมพ์ปกป้องอย่าตัดสินจากคลิปสั้นๆเขาอาจมีเหตุผลของเจ้าหน้าที่ แต่ไม่มีใครรู้ ว่าผู้หญิงที่ถูกตบนั้นไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดา เธอคือร้อยตำรวจเอกหญิงจากฝ่ายตรวจสอบภายใน ที่ปลอมตัวมาเป็นคนเดินตลาด เงียบเพื่อจับผิดพวกตำรวจที่เอาเครื่องแบบไปกินบนหยาดเหงื่อของคนหาเช้ากินค่ำและไม่มีใครคิดเลยว่า ตลาดเล็กๆแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องอื้อฉาว ที่เขย่าทั้งกองตำรวจภูธรจังหวัด คืนนี้ เราจะพาคุณย้อนกลับไปไม่กี่ชั่วโมงก่อน คลิปนั้นถูกถ่าย กลับไปวันที่หมอกบางๆปกคลุมตลาดหนองดาว วันที่รถเข็นไส้กรอกของหญิงตัวเล็กคนหนึ่ง ถูกใช้เป็นเวทีให้อำนาจโชว์ตัวตนที่แท้จริง และวันที่ผู้หญิงคนเดียว กล้าท้าทายทั้งระบบ ด้วยคำเพียงประโยคเดียวว่า ที่นี้ไม่ใช่ที่ของกฎหมายบนป้าย แต่เป็นที่ของความยุติธรรมของคนทั้งตลาด สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ที่กดหัวใจและกดติดตามช่องคดีลึกลับไทย Audio ของเรา ทุกการกดไลค์กดแชร์ และติดตามของคุณ คือกำลังใจสำคัญให้เราสร้างเรื่องราวลึกลับใหม่ๆ มาฝากกันทุกวันค่ะ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคดีต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เช้าตรู่ฤดูหนาวที่ตลาดหนองดาว จังหวัดเชียงใหม่ หมอกบางปกคลุมหลังคาสังกะสีเก่าเก่ากลิ่นควันเตาถ่าน กลิ่นน้ำมันทอด และไอร้อนจากร้านก๋วยเตี๋ยวผสมกัน จนกลายเป็นกลิ่นของตลาดเช้าที่ชาวบ้านคุ้นเคย มุมหนึ่งใกล้เสาไฟ มีรถเข็นเล็กๆคันหนึ่ง ตั้งป้ายเขียนด้วยลายมือว่าไส้กรอกทอดปาท่องโก๋ร้อน เจ้าของรถเข็นชื่อวีราอายุ 30 ปีตัวเล็ก แต่คล่องแคล่ว ผมมัดหางม้าใส่เสื้อกันหนาวบาง ซีทีซักจนเฟอลูบแขนตัวเองหาความอุ่น แต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความหวัง วีราเปิดเตาแก๊สค่อยใส่ปาท่องโก๋ลงกระทะน้ำมันเดือด ปุดกลิ่นหอมฟุ้ง เด็กนักเรียนมัธยมที่เดินผ่านอดไม่ได้ต้องหยุดมอง มาซื้อขนมเข้าเรียนไหมจ๊ะ ของร้อน เลยนะ วิลาพูดยิ้มอิน แค่ไม่กี่นาทีไส้กรอกกับปาท่องโก๋ก็ขายไปหลายชุด ดูเหมือนวันนี้จะเริ่มต้นดี จนกระทั่งเสียงหยาบกระด้างดังขึ้นด้านหลัง เฮ้ร้านนี้จ่ายค่าดูแลกับค่าที่ก่อน350วิลาสะดุ้งเส้นหันไปเห็นผู้ชายสามคนใส่เครื่องแบบตำรวจจราจร สีครีม หมวกขาวขอบแดง เดินมาหยุดตรงหน้า คนที่เดินนำหน้า หุ่นใหญ่ท้วมชื่อสิบตำรวจตรีเกียรติกร ป้ายชื่อและบัตรประจำตัวยานอยู่ที่อก แต่เขายืดอกอย่างเย่อหยิ่ง เออ วันนี้หนูเพิ่งขายได้ไม่กี่กล่องเองค่ะ พรุ่งนี้หนูขายได้มากกว่านี้ เดี๋ยวค่อยเอามาจ่ายได้ไหมคะ วิลาพูดเสียงเบา ไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ มีแต่ตอนนี้ เกียรติกรเท้าเอวตำรวจหนุ่มอีกสองคนที่ยืนข้างหลัง หัวเราะเฮอี มองวิลาเหมือนของเล่น ขอผ่อนสักวันเดียวเถอะค่ะ วันนี้หนูต้องโอนเงินค่าของให้โรงงาน ถ้าเสียหมดหนูไม่เหลือกินจริง เกียรติกรก้าวเข้ามาใกล้ มองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนดูคนไม่มีค่า ไม่มีตังก็ใช้แรงสิ ทำไส้กรอกให้พวกกูไป70ไม้ เอากลับโรงพักถือว่าเป็นค่าดูแลเข้าใจไหม วิลาตัด งั้นหนูจะเอาอะไรขายค่ะ หนูจะเอาอะไรส่งให้แม่ที่ต่างจังหวัด ไม่พอใจก็เลิกขายไปเลย ตลาดนี้ใครไม่ยอมก็อยู่ไม่ได้ พูดจบ เขาหันไปสั่งลูกน้อง เก็บไส้กรอกกับขนมทั้งหมดใส่กล่องไป วิลาตกใจ รีบเอาตัวบังถาดปาท่องโก๋แกอย่าค่ะพี่ หนูขอร้อง อย่ามาเอาของหนูไปเลย หนึ่งในตำรวจหนุ่มผลักถาดอย่างแรงถาดปาท่องโก๋คว่ำน้ำมันล้นซ่านออกจากกระทะ ต้นวิราต้องกระโดดถอยหลัง เกือบล้มก้นกระแทกพื้น เสียงซาของน้ำมันเด็ดขาด จนทั้งแถวเงียบกริบพ่อค้าแม่ค้ารอบหันมอง แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่ง ทุกคนรู้ดีว่า ถ้าไปขวางแก๊งเกียรติชีวิตการค้าขายจะไม่สงบอีกต่อไป วีระคุกเข่าลงค่อยเก็บปาท่องโก๋ที่เลื่อนเกลื่อนพื้นน้ำตาคอเบ้ามือสั่นเพราะทั้งร้อนทั้งกลัว และทั้งเจ็บใจทันใดนั้น เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นด้านหลัง พวกคุณกำลังทำอะไรกับแม่ค้าคนหนึ่งกลางตลาดแบบนี้คะ วิลาเงยหน้าขึ้น เห็นหญิงสาวอายุราว47 ปี ยืนอยู่ไม่ไกล เธอสวมเดรสสีแดงเข้มทับด้วยเสื้อคลุมยาว ผมปล่อยยาวตรงหน้าคมคายดวงตานิ่งแต่แข็งแรง เกียรติกรหันขวับ เธอเป็นใคร มายุ่งอะไรกับการทำงานของตำรวจ หญิงสาวตอบเสียงนิ่ง ฉันเป็นคนธรรมดาที่เดินตลาด แล้วเห็นตำรวจสามคนทำลายของของแม่ค้าคนหนึ่ง เรียกเก็บเงินแบบไม่มีใบเสร็จ แบบนี้เรียกว่าทำงานเหรอคะ บรรยากาศทั้งแถวเหมือนหยุดหายใจพ่อค้าแม่ค้าหลายคนชะเง้อดู แต่ก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้วิลาตกใจ รีบคว้าแขนหญิงสาว พี่อย่าพูดมากเลยค่ะ พวกเขาอันตราย หนูไม่อยากให้พี่เดือดร้อน หญิงสาวบีบมือวิลาเบาๆไม่ใช่ความผิดของน้องนะ แล้วหันกลับไปจ้องเกียรติกร คุณเรียกเก็บเงินโดยไม่มีหลักฐาน ทำลายสินค้าของชาวบ้านข่มขู่แม่ค้า แบบนี้ยังกล้าเรียกตัวเองว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อีกเหรอคะ หน้าของเกียรติกรเริ่มแดงจัด เขาเคยด่าใครต่อหน้าทั้งตลาด แต่ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนกล้าพูดกับเขาแบบนี้ ผู้หญิงบ้า ที่ไหนรู้ กล้ามาสั่งสอนกูเหรอ เพี้ยฝ่ามือของเกียรติกรฟาดลงบนแก้มหญิงสาวเต็มแรง เสียงดังจนทั้งตลาดสะดุ้ง ร่างของเธอเซไปเล็กน้อย แต่มือยังไม่ล้ม วิลากรีดร้อง พี่ พี่เป็นอะไรไหมคะ หญิงสาวค่อยแย่งยืนตรงขึ้น รอยแดงชัดบนแก้ม แต่สายตากลับเย็นเฉียบ เมื่อกี้คุณเพิ่งทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในหน้าที่ของตัวเองเลยนะคะสิบตำรวจตรีเกียรติกร เกียรติกรชะงักทันที เธอว่าอะไรนะ รู้ชื่อกูได้ยังไง ตำรวจหนุ่มสองคนที่ยืนข้างหลังมองหน้ากันอย่างวันนั้น หญิงสาวเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋า หยิบโทรศัพท์เครื่องเล็กสีดำขึ้นมา ยกขึ้นเล็กน้อย ตั้งแต่คุณสามคนเดินเข้ามาหาแม่ค้าคนนี้ ฉันก็เริ่มกดบันทึกวิดีโอแล้วค่ะ เสียงฮือฮาเบาๆดังขึ้นจากมุมตลาด ในนี้มีภาพคุณเรียกเก็บเงินโดยไม่มีทางกฎหมาย ทำลายทรัพย์สินของประชาชน ดูหมิ่นศักดิ์ศรี และตอนนี้คือใช้กำลังกับผู้หญิงคนหนึ่งต่อหน้าคนทั้งตลาด เกียรติกรหน้าซีด แต่ยังพยายามแสดงท่าทีใหญ่โอด คิดว่าแค่คลิปในโทรศัพท์ถูกจะทำอะไรได้หรอ เธอรู้ไหมว่ากูเป็นใคร หญิงสาวยิ้มมุมปาก ฉันรู้ดีมากค่ะว่าคุณเป็นใคร และทำอะไรไว้บ้าง เธอพูดช้าชัดเจนสิบตำรวจตรีเกียรติกรตำรวจจราจรประจำเขตหนองดาว คนที่ประชาชนร้องเรียนเรื่องเรียกเก็บเงินไม่เป็นธรรมข่มขู่แม่ค้า และคุ้มกันสินค้าลักลอบเข้าตลาด ทั้งหมด 6 ครั้งใน 5 เดือนที่ผ่านมา ทั้งแถวยืนอึ้งบางคนเขย่าหัวเบาๆอังเหมือนเพิ่งได้ยินความจริงที่เก็บกดมานาน หญิงสาวเก็บโทรศัพท์ลงกระซิบกับวิลา ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะเปลี่ยน เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะ ฉันร้อยตำรวจเอกหญิง พิมพ์ไทยศรีวัฒนา ฝ่ายตรวจสอบภายใน ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ฉันมาลงพื้นที่ตรวจตลาดหนองดาวแบบไม่เปิดเผยตัว และเมื่อกี้คุณเพิ่งตบเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในต่อหน้าประชาชนทั้งตลาด ทันทีที่พิมพ์ไทยพูดจบ ตลาดเงียบสนิท แล้วก็ระเบิดเป็นเสียง สุบซุบซิบดังระงม เกียรติกรใบหน้าซีดเผือด ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นตำรวจ ผมแค่ ไม่รู้ ไม่ใช่ข้ออ้างในการทำผิดนั้นตอนที่ขาดเรียบ เธอกดโทรศัพท์โทรออกไปยังหมายเลขหนึ่ง ซึ่งเธอบันทึกว่า หัวหน้า สัญญาณดังเพียงสองครั้ง เสียงชายวัยกลางคนที่เด็ดขาดก็ดังออกมา พิมพ์ไทย ตอนนี้คุณอยู่จุดไหน เธอหันไปมองเกียรติกรตรงสิน หนูอยู่ที่ตลาดหนองดาวค่ะ มีกรณีตำรวจเรียกเก็บไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทำลายทรัพย์สินและใช้กำลังกับประชาชน ขอให้ส่งชุดสอบภายในลงพื้นที่ด่วนเคลื่อนเพราะอย่างถูกบันทึกเรียบร้อย เสียงปลายสายตอบทันที ให้คุณรักษาสถานที่ เก็บหลักฐานให้ครบ ผมจะรายงานผู้บังคับบัญชา และส่งทีมลงไปภายใน 20 นาที พิมพ์ไทยตัดสาย หันมาทางเกียรติกร จากนี้ไป คุณกับลูกน้องห้ามออกจากตลาด จนกว่าชุดตรวจสอบจะมาถึง ผมมีภารกิจอื่น เกียรติกรพยายามเถียง คำว่าภารกิจ ใช้ไม่ได้กับวันนี้แล้วค่ะ น้ำเสียงของเธอคมกริบวิไลยืนอยู่ด้านหลังไอใจเต้นแรง แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณไม่นาน เสียงไซเรนเบา ดังใกล้เข้ามา รถกระบะสีก้อมท่าทะเบียนของราชการเลี้ยวเข้าหน้าตลาด ใช้ชุดเครื่องแบบสีกากีเคิมใบหน้าคมเข้มเดินนำหน้า คือพันตำรวจทนวัฒน์ชัยกุลหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบ ภายใน เขากวาดตามองค์รอบก่อนหยุด ที่เกียรติกรสิบตำรวจตรีเกียรติกรใช่ไหม เกียรติกรยืนนิ่งรู้ว่า หนีไม่ได้แล้ว พิมพ์หันไทยเดินมารายงานสั้นๆพร้อมยื่นโทรศัพท์ให้ทนวัน ดูคลิปตั้งแต่ต้นเสียงเกียรติกรเรียกเงินเสียงทาดขนมความ เสียงตบหน้าดังลั่นทุกอย่างชัดเจน ทนวัฒน์สีหน้าเคร่งขรึม จากหลักฐานเบื้องต้น ผมสั่งพักหน้าที่ทันทีและยึดบัตรประจำตัวตำรวจของคุณไว้ก่อน ระหว่างดำเนินการสอบสวนทางวินัยและอาญา ประชาชนในตลาดเริ่มพึมพำเสียงดัง จริงด้วย ในที่สุดก็มีคนกล้าจัดการ พวกเราโดนมาเป็นปีจริงวันนี้ได้เห็นกับตาเลย ตำรวจสองนายที่เป็นลูกน้องเกียรติยืนตัวเกรง มือเย็นเฉียบทนวัดมองไปรอบตลาด ขอให้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์เมื่อเช้า เตรียมตัวให้ข้อมูล ตอนนี้เราจะตั้งโต๊ะชั่วคราวตรงนี้ เพื่อบันทึกคำให้การเบื้องต้น เก้าอี้พลาสติกสีแดงตัวหนึ่งถูกนำมาตั้งตรงกลางเกือบเหมือนเก้าอี้จำเลย เกียรติโกถูกเชิญให้นั่งลงท่ามกลางสายตาของคนทั้งตลาด ชุดตรวจสอบภายในอีกสองนายยืนประกบทั้งสองฝั่ง ไม่ใช่เพื่อจับกุมทันที แต่เพื่อให้เขารู้ว่าจากนี้ไป เขาไม่ได้อยู่ เหนือใคร อีกแล้ว แผงขายปลาย้ายทางไปอีกมุม แผงก๋วยเตี๋ยวเลื่อนโต๊ะออกเล็กน้อย ตรงกลางตลาดถูกเว้นไว้สำหรับโต๊ะพับและเก้าอี้ ไม่กี่ตัว กลายเป็นที่ทำงานชั่วคราว ของฝ่ายตรวจสอบภายในธนวัฒน์ประกาศเสียงดัง วันนี้เรามาเพื่อฟัง ไม่ใช่มาแก้ตัวแทนใครทุกคำพูดของชาวบ้านจะถูกบันทึก และปกปิดชื่อผู้ให้ข้อมูล ไม่มีใครถูกกลั่นแกล้งย้อนหลังแน่นอน คำพูดนั้นทำให้หลายคนเริ่มกล้าเงยหน้า คนแรกที่ถูกเชิญให้เล่าคือวิลา เธอเดินออกไปยืนหน้าโต๊ะ เสียงยังสั่นนิดๆ แต่พิมพ์ให้วางมือบนหลังเธอเบาๆ หายใจลึก พูดแค่ความจริง น้องทำได้อยู่แล้ว วิลาพยักหน้า เมื่อเช้าประมาณ6:30ค่ะ หนูกำลังทอดปาท่องโก๋อยู่ สิบตำรวจตรีเกียรติกรกับตำรวจอีกสองคนเดินมาที่ร้าน เขาขอเก็บเงิน 350 บาท โดยไม่ให้ใบเสร็จ เธอเล่าต่อไปเรื่อยเลย ตั้งแต่การขอพัดผ่อน การถูกด่า การถูกสั่งให้ทำขนมให้ฟรี การพลักทาจนของเล่น และจบที่ผู้หญิงในชุดแดงถูกตบต่อหน้าทุกคน ตอนแรกเสียงของวิราเบา แต่ยิ่งเล่ายิ่งชัด ทนวัฒน์ถาม ก่อนหน้านี้เคยโดนแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า เคยค่ะ หลายครั้ง แต่หนูไม่กล้าเถียง กลัวไม่ได้ขาย กลัวโดนย้ายที่ เสียงจากแถวหลังดังขึ้น ไม่ใช่แค่ร้านน้องเขาหรอก ผมก็โดน ชายขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างคนหนึ่งยกมือ ผมต้องจ่ายค่าจอดทั้งที่ใช้ถนนสาธารณะ ถ้าไม่จ่ายก็โดนไล่ ไม่ให้รับลูกค้าหน้าตลาด ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงหัวมุมนี้ก็โดน แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวยกมือ จ่ายค่าที่ก็แล้ว ยังต้องจ่ายค่าดูแลให้ทีมนี้ทุกเดือน เสียงพ่อค้าแม่ค้าผสานกันเหมือนคลื่น เขาเก็บเงินแบบไม่มีใบเสร็จมานานแล้ว ใครไม่จ่ายก็โดนไล่ที่โดนด่ากลางตลาด พิมพ์ไทยจดทุกคำลงสมุด ขณะที่ทีมงานอีกคนบันทึกเสียง จากนั้นจึงถึงคิวเกียรติกรทนวัฒน์ถามตรงๆ คุณจะปฏิเสธคำพูดของชาวบ้านทั้งหมดไหม หรือจะยอมรับว่ามีส่วนจริง เกียรติกรก้มหน้า ผมอาจจะมีบ้างที่พูดจาแรงไป แต่มันก็เพื่อความเรียบร้อยของตลาด พิมพ์ไทยเดินขึ้นมายืนข้างเขากางแฟ้มหนาว ในแฟ้มนี้คือคำร้องเรียนที่ชาวบ้านส่งมาถึงฝ่ายตรวจสอบภายในในรอบ 6 เดือน ทุกฉบับมีชื่อคุณ รวมถึงวันที่เวลาและจำนวนเงิน ตัวเลขไม่เคยโกหกค่ะ เสียงในตลาดดังระงมอีกรอบธนวัฒน์สบตาเกียรติกร นี่ไม่ใช่โมชั่ววูบ แต่มันคือพฤติกรรมล้ำเส้นซ้ำอย่างเป็นระบบ เกียรติกรเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเบามา ผมทำผิดจริงครับ เสียงถอนหายใจทั้งโล่งใจทั้งหมั่นไส้ดังจากหลายทิศทาง หลังจากสอบถามพยานหลายคน ทั้งแม่ค้าขายปลา ขายผัก คนเข็นรถผลไม้ และไรเดอร์ส่งของธนวัฒน์ก็ลุกขึ้นพูดต่อหน้าทุกคน จากหลักฐานและคำให้การ วันนี้ผมสั่งพักหน้าที่10ตำรวจตรีก่อน และส่งเรื่องเข้าสู่การสอบสวนทั้งทางวินัยและอาญา แล้วอาญา ส่วนตำรวจอีก2นาย จะถูกพักใช้บัตรประจำตัว เพื่อรอสอบสวนว่ามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน เสียงปรบมือดังยาว แม่ค้าหลายคนถึงกับน้ำตาคลอ คิดว่าจะไม่มีวันได้ยินคำแบบนี้ในตลาดเราแล้วนะ ใครบางคนพูดขึ้น แต่ธนวัฒน์ยังไม่จบ อย่างไรก็ตาม วันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของ3คนนี้ แต่เป็นวันแรกของกติกาใหม่สำหรับตลาดหนองดาว เขาชูแผ่นกระดาษขึ้น ข้อ 1 ตั้งคณะทำงานความโปร่งใสตลาดหนองดาว ประกอบด้วยตัวแทนแม่ค้า 3 คน เจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบภายใน 2 คน และเจ้าหน้าที่เทศบาลอีก1คน มาประจำที่ตลาดทุกวันเป็นเวลา 60 วันต่อเนื่อง ใครมีปัญหามาที่โต๊ะนี้ได้ทันที ข้อ 2 เปิดเบอร์โทรศัพท์สายด่วนแบบไม่ต้องเปิดเผยตัว ใครถูกเรียกเก็บเงินแปลกๆ ถูกข่มขู่ หรือเห็นสิ่งผิดปกติ โทรแจ้งได้ 24 ชั่วโมง ข้อ 3 ป้ายบอกรายการค่าธรรมเนียมทุกอย่างจะถูกติดไว้ที่ทางเข้าตลาดอย่างชัดเจน ใครเก็บเกินจากนี้ถือว่าทำผิดกฎหมาย ไม่ใช่กฎของตลาด แต่เป็นการรีดไถ เสียงฮือฮากลายเป็นเสียงปรบมือหนักแน่น วิไลยืนข้างพิมพ์ไทยกระซิบเบาๆพี่ ตลาดเราคงได้หายใจแบบคนปกติสักทีใช่ไหมคะ พิมพ์ไทยยิ้มบางๆ ใช่จ้ะ ความยุติธรรมมาช้า แต่มาถึงแล้วก็ต้องให้ดังกว่าที่มันหายไป หลังเลิกประชุม หลายคนเดินมาขอบคุณพิมพ์ไทย บางคนหันไปบอกวีรา ถ้าวันนั้นหนูไม่พูด หนูไม่ยืนอยู่ตรงกลางตลาด เราก็คงยังเงียบกันต่อไป วีราส่ายหน้า หนูแค่เล่าความจริงเองค่ะ คนที่กล้าสู้จริงๆ คือพี่เขา พิมพ์ไทยวางมือบนไหล่วีรา ไม่หรอก วีราคนที่ตัวสั้นแต่ยังยืนอยู่ ก็ถือว่าสู้แล้ว รุ่งเช้าวันถัดมา หมอกเช้าที่ตลาดหนองดาวยังเหมือนเดิม กลิ่นข้าวโพดต้ม กลิ่นปลาทอด กลิ่นปาท่องโก๋ร้อนเรินลอยคลุ้ง แต่ความรู้สึกในอากาศไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว วิรามาถึงตลาดตั้งแต่ฟ้ายังสลัว เธอเช็ดรถเข็นจนสะอาด ตั้งเตาเติมน้ำมันใหม่ ป้ายไส้กรอกปาท่องโก๋ร้อน ถูกเขียนไม่สวยกว่าเดิม ที่สำคัญเหล่าแม่ค้ารอบวันช่วยกันเอาผ้าใบใหม่มาติดเป็นกันแดด จากนี้ไปขายให้เต็มที่นะหนู อย่าให้ใครมาข่มได้อีกแล้ว ป้าขายเต้าหู้พูดยิ้มจิม แถวด้านข้างของตลาด มีกระโจมเล็กๆตั้งอยู่ มีโต๊ะ เก้าอี้ และป้ายเขียนว่า คณะทำงานความโปร่งใสตลาดหนองดาว มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบภายใน2คน นั่งร่วมกับตัวแทนแม่ค้าอีก3คน คอยดูความเรียบร้อย พิมพ์ไทยเดินเข้าตลาดในชุดทำงาน เสื้อเชิ้ตขาวกับเดอร์ฟอเดอร์สีดำ ใบหน้าอย่างจริงจัง แต่แววตานุ่มนวลขึ้นเมื่อเห็นบรรยากาศ พี่พิมพ์ไทย วันนี้ต้องลองไส้กรอกสูตรใหม่ของหนูนะคะ วิลาโบกมือเรียก แฮม หนูเก็บไว้ให้พี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม พิมพ์ไทยหัวเราะเบาๆเธอซื้อตามมารยาท แต่สายตายังมองไปรอบตลาดเหมือนสำรวจ เมื่อเห็นว่าตำรวจที่เดินตรวจตราในตลาดวันนี้ทำงานเงียบ ไม่แตะต้องเงินใครเธอจึงค่อยโล่กด เธอจึงค่อยโล่งใจ วิลานั่งลงคำถามเสียงเบา พี่ พอครบ 60 วันแล้ว พี่จะไปประจำที่อื่นหรือคะ พิมพ์ไทยมองไปที่ผู้คนที่หัวเราะพูดคุยซื้อขายกันสบายใจ จริงๆ แล้วพี่ขอย้ายมาดูแลเขตนี้นานกว่านั้นแหละ อย่างน้อย 6 เดือน เพราะที่แบบนี้ถ้าไม่มีใครคอยเฝ้า ความกลัวมันจะกลับมาเร็วมาก วิลาตาเป็นประกาย งั้น 6 เดือนนี้หนูจะหัดเป็นคนที่ไม่กลัวเหมือนกันค่ะ พิมพ์ไทยยิ้ม ดีเลย ความยุติธรรมไม่ได้มาจากฟ้า แต่มาจากคนที่ยืนอยู่ข้างกันแบบนี้แหละ สายลมเย็นพัดผ่าน แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนกระทะปาท่องโก๋ เสียงซ่าของน้ำมันไม่ได้หมายถึงความกลัวอีกต่อไป แต่มันคือเสียงของตลาดที่กลับมามีชีวิต เด็กนักเรียนวิ่งมาหัวเราะลั่น พี่ปาท่องโก๋ชุดใหญ่เลยครับ วิราวนเล่าตอบ ได้เลย วันนี้ลดพิเศษสำหรับคนกล้าพูดความจริงนะ พิมพ์ไทยยืนมองภาพตรงหน้าอย่างเงียบเธอรู้ดีว่าหนึ่งฝ่ามือที่เคยทำให้ทั้งตลาดเงียบงัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เสียงของคนตัวเล็กเอ็กดังขึ้น และจากวันนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดหนองดาว หรือที่ไหนในเชียงใหม่ ตราบใดที่ยังมีคนแบบวีรา และคนที่ยอมยืนอยู่ข้างอย่างเธอ ความยุติธรรมก็จะไม่ใช่คำที่ลอยอยู่แค่ในข่าวอีกต่อไป แต่จะเดินไปตามแผงผัก แผงป้ารถเข็นเล็ก เหมือนเช้าใหม่ที่กลับมาเสอทุกวัน